ทำไมอาการเป็นไงชิฮะ แนะแอบส่องชาวบ้านเขาอีกแล้ว อย่านะ อย่านะ เออ ทำไมแอบส่องคนอื่นเขา หืม ทำไม เก๊กหน้าทำไม ฮะ นะ วุ่นวายจิตใจ มัมมี่ยังไม่กลับมา รอแล้วรอเล่า ยังไม่มาสักที หนูจะทำยังไงดีอะป๊า รอก่อนลูก รอก่อน เดี๋ยวมีก็มานะ ว้าวุ่นเหรอลูก ว้าวุ่นหัวใจ ไม่มาสักที หนูก็รอไปเถอะ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ ตื่นเต้นตลอดเวลา หน้าตามึนงงเหมือนหมาโง่ ฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง โอเคไหม รอแป๊บหนึ่ง รอมีแป๊บหนึ่งนะ โอเคไหม เดี๋ยวมัมมี่ก็มา รอ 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 รอต่อไปยังไม่มาสักที อาการของหมารอแม่ ลูกติดแม่ แม่ไปทำงานยังไม่กลับมาสักที มันก็ดึกแล้วนะ หนูรอนานแล้วนะเนี่ย ป๊าป๊าก็ถ่ายคลิปอยู่ได้ เดี๋ยวก็มาหรอก แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ชิ ชิลูก หันหน้ามานี่ <laughs> โอเค อย่าทำตัวน่าสงสารให้มันมากได้ไหม หือ ชิลูก ผมนี่ปิวว่อนเลยนะ ฮะ พัดลมมันแรงใช่ไหม ผมปิวเลยเนี่ย โอ้โห ว่าง่วงแล้วไง ได้เวลานอนแล้วไง หือ ได้เวลานอนแล้วใช่ไหม มันได้เวลานอนแล้วใช่ไหม ฮะ ชิ ชิโปหรอก หันมาไหม หันมานิดนึง โอ้ คนสวย คนสวย สวยที่สุด โอ้ นะ หัน โอ้ยทำไมลูกสวยอย่างนี้วะเนี่ยสวยสวยเหมือนใครวะ ฮะทำไมลูกสวยจังเลยเนี่ยลูกสวย ฮะ ลูกสวยมากวันนี้ลูกสวยมากเลย ลูกฉีสวยมากเลย